ชาแนล
ข้าว
นี่เลย
แล้วอะไรประมาณนี้คำพูดที่ยาพูดแต่เราก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ยจะเฝ้า เว้าเขาก็ยังบ่เห็นอยู่เฮาก็
แต่ว่า ป้ากับลุงอ่ะเขาก็ยังมีความพยายามที่จะหาลูกชายเขาอยู่
อืม
ยังมีความหวัง ยังมีความหวังที่จะพบลูก
นี่ นี่พ่อแม่เขายังมีความพยายามจะหาลูกเขาด้วยนี่เนาะ
ใช่ แต่ชาวบ้าน
อืม
เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งดูดายนะ
โอ
พ่อกับ้แม่น่ะ มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ย รู้สึกว่าเจอน้องนั่งกินข้าวเพราะว่ามองข้างหลังอะนะ มันคล้ายๆกันจากรูปที่โพสต์ใน
อืม
Facebook
อืม
พ่อกับแม่นะไม่ได้นิ่งดูดายนะพ่อกับแม่รีบขับรถ
เออ
ไปบ้านที่เขาพูดเลย
อืม
ทำยังไงก็ได้มัดไว้ก็ได้หรือยังไงก็ได้เกลี้ยกล่อมไว้หรือหาอะไรมาให้มันกินก็ได้
อืม ถือด้ามโซ่ไว้ก็ได้
ถ้าเจอแล้ว ให้เกลี้ยกล่อมไว้
เออ
ให้คุยด้วย เดี๋ยวสักพักจะถึง
เออ
พอไปถึงมันไม่ใช่
อืม
มันเป็นคนเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกคนเหมือนคนบ่ย่า
อืมคนคนคือคนเนาะ
มันไม่ใช่คนคือคน
อืม
อืม
ไปแล้วมันไม่ใช่ แต่แกน่ะ ไม่ได้นั่งเฉยๆนะแกอยู่ไม่ติดหรอก ลุงกับป้าน่ะ
เนาะก็ไม่ติดเลยลูกทั้งคนเนาะเอาใครจะไปนั่งติด
แกไม่นั่งเลยแกเดินอยู่นั่นแหละ
เออ แล้วก็เป็นหัวอกเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ตักเป็นหลานหรือเป็นน้องครับผม
เป็นพ่อมาต่อยจะเป็นน้อง
เป็นน้าบ่าว
เป็นน้าบ่าว
อ๋อนั่นหมาย
เป็นอา
เป็นน้า
เป็นน้าเนาะเป็นน้า
เป็นนะเปล่า
อืม
ค่ะ
เป็นน้า
พ่อมาต่อยก็อยู่ไม่เป็นแล้ว
ขอให้เจอเด้อขอให้เจอเป็นเป็น
ใกล้จะบวกแล้วหา
ขอให้เจอ
เป็นแบบเป็นๆนะ
ก็หวังอย่างนั้นขอให้เจอแบบ
เป็นกำลังใจให้
เออเป็นใจเป็นกำลังใจทั้งพงนะพี่ครับนะ
ตัวเป็นๆเนาะ
ขอเจอแบบเป็นๆนะครับพี่ครับ
ก็เมื่อคืนได้ยินพ่อมาต่อยพูดเอานอนนอนนอนเขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืนแหละ
เออ
นอนไม่หลับตื่นเช้ามาแม่ไปทำงานหมดเลยแม่ไปถ่ายคลิปพ่อก็อยู่บ้านนี่แหละ
อืม
เขาก็ทำงงงแงงๆก็นั่งพัก
อืม
แม่บอก พ่อมาต่อยไม่มีกระจิตกระใจทำหรอก
อืม
ทำหน่อยนึงก็ไปนั่งทำหน่อยนึงก็ไปนั่ง คนมันคิดมากอะเนาะ
คิดเยอะคิดมากไม่ธรรมดา
คิดแล้ว
เขาก็อยู่กับหลานเขาจ
หลานนะ
นโตเด้
แล้ว
ได้มาอยู่ที่นี่
ถึงได้แยกกันแล้วก็มาอยู่ที่นี่
ใช่ แต่ตอนสมัยเด็กๆนะน้องคนนี้มันก็น่ารัก
อืม
คนที่หายอ่ะ
อืม
พูดเพราะน่าฟัง
อืม
แต่โตมาเราก็ไม่ค่อยได้กลับไปเนาะก็ไม่รู้ แต่ก็โทรหาย่าบ่อยๆแหละทุกชั่วโมงแหละย่าบอกมีอะไรเดี๋ยวแม่โทรมา
ก็ตามเช็คตลอดเนาะเช็คข่าว
ก็ขอให้ช่างพงนะครับเจอหลานไม่ไวทีนะครับ
แม่บอกว่าทำงานไปก่อนเดี๋ยวถ้า มีข่าวคราวอะไร เดี๋ยวแม่โทรหา แม่ก็จะพูดแบบนี้
อืม
ก็ให้เจอกัน
ก็ ก็ขอให้เจอไวๆนะคะ
ให้เจอไวๆเนาะ
ก็
ขอให้ปลอดภัย
เป็นเนาะ
แถวนั้นก็ตามหาแถวบ้านเราเมื่อก่อนเหมือนกับเมื่อก่อนข่าวเมื่อก่อนบ้านเราเลยเนาะ
แต่ดีที่ตรงแถวนั้นมันไม่เป็นไม่มีภูเขา
อืม บ่มีภูเขาเนาะ
อ๋อไม่มีภูเขาก็คือ
ไม่มีภูเขาเลย
เราคงต้องอาศัยแบบ
ป่าอ้อยบอก มันเป็นป่าอ้อยป่ามันสำปะหลัง
อืม
เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นะย่า
คอยดูแบบคอย
มันเป็นพื้นที่ราบเรียบ
เห็น
มีแต่
ราบเรียบมีแต่สวนอ้อยสวนมัน
สวนอ้อย
บางทีเขา
แหละ
สวนมัน
ก็บอกว่า 7 วันก็ไม่เป็นไรนะ
แถวนั้น เนาะแม่มาต่อย
ถ้าผีซ่อนเนาะ
ไปถ้ามีน้ำกิน ถ้าผีซ่อน
ผีซ่อน
อืม
7วันไม่เป็นไร
น่ะจะไม่เป็นไรเนาะพี่ตั้มเนาะ
เออ
จะไม่เป็นอะไร
แต่ว่าเขาบอกว่ามีชาวบ้านเห็นกางเกงน้องอ่ะอยู่ที่หน้าป่าช้า
ถ้า
แต่ไม่รู้จะจริงไหม
ตอนนี้คือข่าวล่าสุดแล้ว
ใช่
พ่อแม่น่ะไปดูระบบกางเกงที่เขาว่านะใช่หรือ
ดูแล้ว
ว่าใช่
เปล่าโอ้ใช่
ใช่เขาว่า
อ้าวบาทนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ
อะไรนะคืออะไรนะ
เจอกางเกง
เจอกางเกง
กางเกงไอ้ป่าช้านะไม่ใช่ป่าช้าที่เผาคนนะเป็นป่าช้าที่เขาฝัง
อืม
พวกที่ เกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้
เออเขาตายโหงแบบนั้นเลยเนาะ
จะเป็นป่าช้า
นะ
อืม
ฝัง
ก็ ให้กำลังใจนะคะขอให้เจอน้อง
ยังไงก็ขอให้เจอน้องไวๆเนาะ
เจอน้องไวๆนะคะ
คนที่อยู่ทางนี้ก็หดหู่เนี่ยไม่ได้มี
ก็ให้กำลังใจช่างพงด้วยนะช่วงนี้ก็
โอ้ มันข่าวไม่ดีเนาะเราก็
เนาะคุณแม่มาตอย
มีกระจิตกระใจแล้วทำงานเนาะ
ให้กำลังใจ
กินข้าวไม่แซ่บนอนไม่หลับเลยเนาะเออ
กินข้าวไม่แซ่บนอนไม่หลับ
ก็
เป็น
ฝากด้วยนะคะสำหรับ
ที่วันนี้ดูเหมือนหยิ่งๆนะไม่ใช่ว่าเขาหยิ่งเลยเขาไม่มีอารมณ์นะ
อืม
ไม่มีกระจิตกระใจ
ไม่มีอารมณ์จะคุยกับใคร
อืม
เราก็จะเหมือนกัน
จริงๆเขาก็อยากกลับบ้านแต่ว่าพอดีมันมีภารกิจที่ต้องติดใช่มันก็เลยต้อง
มัน ภารกิจสำคัญธุระสำคัญ
อยู่อีกวัน
ถ้าเราทิ้งทางนี้ มันก็ไม่ใช่เนาะ
อืม
มันสำคัญจริงๆนะ
อืม
ก็เลยบอกให้อดเอารอพรุ่งนี้เนาะพี่ตั้มเนาะ
อืมอดเอาอดเอาคุณไปฮอดคือเก้าแหละ
เป็นหลานหรือว่าเป็นอะไรเป็นหลานนะ
หลาน
ถ้าเราไปตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะอืมไปก็ไปซื่อๆเนี่ยเราไปนั่งรอนั่งท่าอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเออ
ใช่ เราก็ไปนั่งรอ ส่วนตัวหนูน่ะไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ไปหาไม่ได้แล้วไม่รู้จักพื้นที่พอมาต่อยนะเขารู้จักพื้นที่
เราก็ไม่รู้จักเนาะไปใส่เนาะ มันก็ดีกว่าบ้านเราอยู่มันไม่มีเขาเนาะมันมีแต่สวนอ้อยสวนมัน
จ้ามันไม่มีเขา
เออมันเรียบแถวนั้นนะ
ยังไงก็ขอให้ย่า
เออ ขอให้เจอไวๆเด้อ
คง ป้า
ครับ
นะครับ
ขอให้
ผม
เออ
เจอน้องเร็วๆเนาะ
เราก็เห็นอกเห็นใจเนาะมีลูกมีเต้าเนาะ
ใจนะคะ
พ่อแม่เขาก็ยังดีเนาะที่ไปหาเนาะเออ
ครับครับ
อืม
แม่ไอพี่สาวพ่อมาต่อยนะรุ่นเดียวกับหนูนี่แหละ
อืม
อืม
ใช่รุ่นเดียวกัน
อันนี้เป็นลูกคนโตแล้วไม่มีลูกจะค้นฮะ
มีลูก3 คนมีป้าแล้วก็มีช่างพงแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่ง
มีลูกสามคนพี่น้อง บวรลาวเนี่ยแม่เอื้อยลาวเนี่ยมีลูกจะคนวะ
มี2
สองอันนี้ผู้ใหญ่เนาะ
อันนี้คนโต
โอ้คนโตนะครับ FC
ลูกชายคนโต คนเล็กนะรุ่นเดียวกันกับมาต่อย
เออคนเล็กรุ่นเดียวกันกับมาตอยนะครับ FC อืม
อ๋อเรียกว่าต่อย
มาต่อย
รุ่นเดียวกันเลยคนเล็ก
นี่นะครับ FC
อ๋อเจอหลานไวๆเจอหลานไวๆเนอะ
รุ่นเดียวกัน
หดหูเนาะได้ยินข่าวแบบนี้เนาะ
ขอให้เจอเร็วๆว้ายก็
แล้วก็กางเกง
ขอให้เจอ
มาใคร
ที่เจอกี่โมง
ไวนะครับ
ก็ไม่อยากได้ยินแต่ข่าวแบบ
เขาบอกว่าเจอที่
อา
นี้เนาะเออ
ป่าช้า
กางเกงที่น้องใส่นะ
ค่ะ
อืม
เจอกี่โมง
หนูก็ไม่ได้ถามย่าบอกว่าเจอกางเกงที่ป่าช้า แล้วหนูก็ถามว่าไอ้ใช่กางเกงน้องจริงไหมย่าบอกว่าจริง
อืม
แล้วรอยเท้าล่ะหาดูไหมมันฝนตกแล้วอ่ะมันไม่เห็นแล้วหรอกอืม
กบไปแล้ว
เนี่ยเขาจะค้นหาแถวนั้นมั้งเนาะ
หาจนทั่วเลยนะพี่
ปูพรมแค่นั้นแหละ
ปูพรมหาบอกมัน
อืม
ปูพรม
กว้างเลยทำไงอ่ะ
อืมดูถูก
เอาให้ทำไงอะ
ก็เหมือนน้องหายไปปูผม นะ
อืม
เขาไม่ปู
ปูพรมเราก็ไปหน้านี้เนาะพี่ตั้มเนาะตอนปู
ไม่เขาไม่ได้ปูเขาเพิ่งไปปูวันที่
เพิ่งปูวันที่ 14
14 14หรือว่าไม่เห็นรองเท้าแล้วช่วงเย็นนะเย็นของ14แล้ว
ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ธรรมดา
โอเคครับ
ลอกมันทางนู้นมันเป็นพื้นที่เรียบไงมันก็
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้เจอไวๆนะ
ยังดีก็คือ เดินมันก็ อาจจะมีเห็นบางทีก็อาจจะมีคนที่
ขอบคุณครับ
ครับผม
หลง